สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะสำหรับอาทิตย์นี้นะคะ เมย์ก็จะขอพาทุกคนนะคะ มาดูและมาอัปเดตปลาที่ร้านรวมถึงลูกปลาที่ร้านกำลังอนุบาลอยู่ว่ามีปลาสายพันธุ์อะไรกันบ้าง แล้วก็สำหรับมือใหม่นะคะ ที่อยากจะเริ่มเลี้ยงปลากัด แต่ไม่รู้ว่าจะต้องเตรียมอะไรและต้องเริ่มอย่างไร เดี๋ยวไปติดตามชมกันเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นลูกปลานะคะ อายุราวๆสองอาทิตย์เศษๆตัวมันก็จะขนาดประมาณนี้ เห็นไหมคะ แล้วก็ที่เห็นอยู่ในตู้นี้นะคะ ก็สองอาทิตย์กว่า อันนี้ค่อนข้างเยอะนะคะ ส่วนในตู้ที่เห็นนี้นะคะ ก็เป็นสีทองอายุเดือนเดือนกว่าๆแล้วนะคะ พวกนี้ ค่ะสำหรับปลาที่เห็นในคอกนี้นะคะ พอมันเริ่มโตได้สักพักมันก็จะเริ่มกัดกันนะคะ อาจจะมีหางแหว่งบ้างใช้น้ำตะเกียบอะไรแบ่งแหว่งกันบ้างนะคะ เราก็จะเริ่มคัดตัวที่สวยแล้วก็ตัวที่ใหญ่นะคะ ขึ้นฟอร์มในเหลี่ยมต่อไป เพื่อให้หางครีบเครื่องทั้งหมดนะคะ มันได้กางได้เต็มที่ ที่เห็นน้ำสีเหลืองๆนี่นะคะ ก็คือเราจะใช้ใบหูกวางนะคะ ในการหมักแล้วก็ฟอร์มปลา ใบหูกวางเนี่ยจะมีสารเทนนินนะคะ จะช่วยปรับสภาพความเป็นกรดเป็นด่างในน้ำ แล้วก็ช่วยในเรื่องของการป้องกันหรือฆ่าเชื้อโรค แล้วสำหรับปลาพวกเกล็ดเคลือบแบบนี้นะคะ หูกวางเนี่ยมันจะช่วยทำให้เกล็ดของปลาเนี่ยมันแน่นและรัดตัว มันเลยทำให้ดูว่าปลาเนี่ยมันมีความเงางามมากยิ่งขึ้นค่ะ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดว่าใช้ใบหูกวางนะคะ เราก็ไม่ต้องเปลี่ยนน้ำบ่อย อาจจะ สามสี่ วันทีก็ได้แล้วแต่ แต่ถ้าเลี้ยงน้ำใสก็อาจจะต้องเปลี่ยนน้ำบ่อยมากขึ้น พอตอนเปลี่ยนน้ำใหม่ๆก็ใส่เกลือลงไปนิดนึงด้วยนะคะ
ค่ะพวกนี้ก็เป็นพวกลูกหูช้างคอปเปอร์ นี่เพิ่งให้อาหารนะคะ จริงๆก็ไม่ใช่ลูกแล้วแหละ มันมันแก่แล้วแหละ นี่
เดี๋ยวลุงอาก็จะขึ้นไปให้อาหารข้างบนนะคะ ตอนนี้ลุงอาก็กำลังให้อาหารลูกปลาอยู่นะคะ เดี๋ยว แป๊บนึงขอปีนขึ้นก่อนโอ๊ยเตี่ยน้ำหก เฮ้ย
Super Red Super Red เยอะด้วยเนี่ย เห็นป่ะ
อันนี้เป็น ลูก Super Red สีแดงนะคะ
โตเลยด้วย โตแล้ว อืม เต็มเลย โตแล้ว กินใหญ่เลยกินใหญ่เลย ไหนลองดิ ตัวผู้เยอะไหม เออมีตัวผู้เยอะนะ
อืม
ตัวเมียเห็นเห็นเห็นไข่ติดท้อง
ไม่เห็นกันไหมคะ
เนี่ย ตัวเมียน้อยตัวผู้เยอะ
อืม
ตัวผู้เยอะ
อันนี้เป็นลูกสีแดง
โอ้นี่แดงดีเนาะเฮ้ยมี double ด้วย เมียมี double ด้วย เห็นไหม เห็นไหมมี double ด้วยเห็นไหมเห็นไหม
อืมอืมอืม
มี double ด้วยเออ
อืม
double เยอะเออ double แบ่งเท่าด้วย มี double เลยดู double เยอะนะ นี่ตัวนี้ตัวใหญ่หน่อย เยอะหลายร้อย เนี่ยเริ่มแดงแล้ว
เนี่ยนี่ก็ double
เราไม่ได้ใช้ใช้แม่ double นะ เนี่ยไม่มีอีลิกติดเลย ไม่มีไม่มีเขม่าไม่มีอีลิกเลยดีมากเลย ดีมากเลย นี่ลูก Red Dragon Red Dragon
วันนี้อากาศดีมาก
มีลูกแดงอีกตรงนี้ยังไม่หมด
แบ่งเป็นสองคอก
แบ่ง ลูกแดงมันเยอะ แบ่งมันสองที่มันจะได้ไม่
อ๋อมีตู้นี้เอาขึ้นมาใหม่เหรอ อันนี้ก็เป็นลูกๆแพลตินัมนะคะ
ลูกกัดทอง
ส่วนตู้บนนี่ปลากัดสีทองที่แบ่งจากคอกข้างล่างมา อันนี้เราก็ให้อาหารลูกไลนะคะ นี่เยอะเลย
ก็ลูกประทับนี่มีลูกมหาชัยอีกนะลูกมหาชัยผสมอยู่นะในเนี้ย เนี่ยไม่เชื่อลองช้อนดูโตโตขนาดไหนยังไม่ดูเลย
มันจะเท่ากับไอ้ในตู้ข้างล่างไหม
ไม่เท่าอันนี้มันคอกน้อง อันนี้คอกน้อง เดี๋ยวดูที่ลูกมหาชัย นี่ลูกมหาชัยคอกน้อง โดยเล็กมหาชัย
เออตัวยังเล็กอ่ะ
นี่
แต่ว่าสี
ครอบ และครอบเกล็ดเงินนะเห็นไหม ตัวเล็กๆอ่ะ
นี่ไงพ่อมันยังอยู่เลย
เออแม่ครอบเกล็ดเงินนะลูกมันจะเยอะเหมือนกัน ที่แรกนึกว่าน้อยเยอะเหมือนกัน
เดี๋ยวนี้เรามองไม่น่ามองเห็นอ่ะ
เห็นดิ นี่ไงเออเนี่ยเป็นฝูงเลย
อ๋อนี่ไงนี่ไง แต่ว่าในในในโทรศัพท์มันมองไม่เห็น อืมอันนี้ก็คัดตัวเมียฮาร์ฟมูนนะคะ เอาล่วง ใส่ถุงขายแล้ว ค่ะ อันนี้ตามธรรมชาติมันนะคะ ปลากัดตัวผู้อ่ะ พอมันได้ถึงวัยเจริญพันธุ์มาแล้วมันก็จะเริ่มก่อหวอดนะคะ
เออแล้วทำไมมัน
เนี่ยหวอดมันก็จะเป็นฟองน้ำนะคะ ที่ลอยอยู่ใต้ใบหูกวางนะคะ
โอ้ยบ้า
จะเห็นว่าเนี่ยมันจะก่อทุกเหลี่ยมเลยนะคะ
ป่าไม่ไม่มีเหตุผลที่ฟ้องร้องได้เลยเนี่ย
ก็พร้อมในระดับหนึ่งแล้วที่จะผสมพันธุ์
เออ แล้วแล้วก็เป็นอะไร
แล้วก็ใบหูกวางที่ว่านะคะ นี่ อันนี้นะคะ นี่มันจะเป็นใบอย่างนี้ หลายๆคนก็คงเคยเห็น อันนี้ก็จะเก็บ ได้ตามข้างทางนะคะ แต่ที่สำคัญต้องเอาใบที่แห้งและกรอบ แล้วก็ทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ
ตัวไหนตัวไหน
อย่าไปเอาใบสดๆ เพราะว่ามันจะมียางนะคะ แล้วก็จะไม่ดีต่อปลาของคุณได้
ตัวเนี้ยเหรอ
เพราะฉะนั้นต้องเอาใบที่แห้งแล้วก็กรอบเท่านั้น ฉีกใส่เหลี่ยมนะคะ ประมาณขนาด สามคูณสาม นิ้วอะค่ะ ก็ไม่ต้องใส่มาก เพราะว่าเดี๋ยวน้ำมันจะเหลืองเกินไปนะคะ
เอาเปล่า
สำหรับท่านที่อยากเลี้ยงปลากัดนะคะ ก็ไม่มีอะไรยาก จริงๆเป็นปลากัดเป็นสัตว์ที่เลี้ยงง่ายนะคะ อุปกรณ์ที่ต้องมีก็มีเพียงแค่เหลี่ยมหรือโหลนะคะ ก็แล้วแต่เลยจะชอบแบบไหน อย่างในที่เห็นในคลิปนะคะ ก็เป็นเหลี่ยมขนาด สี่คูณหก หรือบางท่านอยากจะให้มันใหญ่กว่านี้ก็ได้ไม่มีปัญหา เพราะว่าเหลี่ยมเราก็มีหลายไซส์นะคะ อย่างนี้ อันอย่างนี้ก็จะใหญ่ขึ้นมาหน่อยนึง มีตั้งแต่สี่คูณหก ห้าคูณแปด หรืออะไรก็แล้วแต่ พื้นที่ของท่าน ค่ะสำหรับเวลาที่เราเปลี่ยนน้ำใหม่นะคะ ก็ให้ใส่เกลือลงไปเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ถ้ามีใบหูกวางก็ฉีกใส่ลงไปเล็กน้อย เพื่อปรับสภาพน้ำนะคะ แล้วก็ป้องกันเชื้อโรค ระหว่างวันนะคะ ก็เปิดให้มันพองกันบ้าง มันจะได้ยืดเส้นยืดสายนะคะ คีบหางกระโดงชายน้ำมันจะได้กาง ได้เต็มที่ ก็แค่นี้เองค่ะ ไม่ไม่มีอะไรยากเลย สำหรับน้ำนะคะที่ใช้ในการเลี้ยงปลากัดนะคะ ก็เป็นน้ำประปาอาจจะกักทิ้งไว้สัก สองถึงสาม วัน ข้อควรระวังนะคะ ไม่ควรใช้น้ำกรองหรือน้ำแร่นะคะ ในการเลี้ยง เพราะปลามันก็จะขับเมือกมานะคะ แล้วบางทีก็อาจจะทำให้ปลาของท่านเนี่ยตายได้เลยทีเดียว เป็นไงกันบ้างคะสำหรับมือใหม่นะคะ ที่อยากจะเลี้ยงปลากัดไม่มีอะไรยากเลยสำหรับอาทิตย์นี้เมย์ก็ต้องขอลาไปก่อน แล้วก็ถ้าเกิดอยากพูดคุยกันนะคะ ก็สามารถเข้าไปที่ Facebook ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช โกลเด้นเบต้า แต่ตอนนี้นะคะ Facebook ของเรานั้นเพื่อนเต็มแล้วเมย์ไม่สามารถรับเพื่อนเพิ่มได้แล้วต้องขออภัยสำหรับคนที่แอดเข้ามา แต่ว่าก็ให้ท่านนะคะกด follow หรือกดติดตามแทนนะคะ เพื่ออัปเดตข่าวสาร แล้วถ้าเกิดว่ามีปัญหาอะไรก็สามารถส่งข้อความมาคุยกันได้เหมือนเดิมค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีในช่องทางของ Instagram นะคะ เข้าไป follow ได้ที่ Goldenbetta แล้วก็ติดตามข้อมูลต่างๆนะคะ ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท โกลเด้นเบต้า ดอท คอม สวัสดีค่ะ